สวัสดีครับมากินข้าวยามเช้าก่อนไปเฮ็ดงาน นี่ครับ
ได้เห็นงานสงกรานต์
มีแกงสายบัวใส่ปลาทูครับ กับแกงหน่อไม้ส้มใส่ผักใส่อัน
ปลากระเนียง
หน่อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระแยงครับ
แกงหน่อไม้ส้มใส่หน่อ อันนี้ทอดหมูแดดเดียวคือเก่าพี่น้อง
นี่ครับ มาครับยามเช้า ปีนี้เฮ็ดงานครับสงกรานต์ <coughs> พี่น้องคิดผู้ใดคิดพ้อกันก็ <coughs> อยู่ในบ้านครับเขาบ่ให้ออกคือเก่าล่ะ
มันมีคนหยุดดอก สงสาร
นี่ก็ไปตักบาตรสงกรานต์เนาะ
แดดเดียว
ตักกันในบ้าน ประเพณีเสื่อมไปแล้ว
ฮะ
วันนี้เขาหยุดงานเนาะ
มื้อนี้วันหยังวะวันพระบ่วะ
อืมลุง
อ๋อ ไปตลาดน้ำไหนก็งงเว้ย เห็นแต่เขาขายดอกไม้ตึ้มจุ่มเจียวเลย
ก็ให้ทำบุญอย่างเดียว
มาพี่น้อง
บ่กินข้าวแลงน้ำหนักลด2 กิโลหรอกสั่งซุมื้อซุมื้อนั้นเก่า จาก80เหลือ78ล่ะ บางหันเหลือ79ประมาณ ลด70พอ
ปลาทูตัวใหญ่ ตักให้เมีย มื้อคืนเพิ่นบ่ได้กินข้าวครับ
เจ้าปวดหัวบ่ เจ้าปวดหัวบ่
มันเครียดเครียดแล้วมันก็จึ๊บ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 เดี๋ยวมันปวดหัว
เจ้าบ่กินข้าวบ่สุรชาติ เฮ็ดให้ผัวบ่ ฮะ
อืม บ่เว้าดีเพิ่นเนาะ
มาแม่พี่โอ เอา
อันนี้ยาว
ลืมต้มไข่เลยว่ะต้มไปมื้อคืนนี่
ถามแม่
บ่ไข่ ปลาขาวน้อยก็มีเด้
ที่ตังหลายอุปกรณ์ เราก็ไม่ได้กินข้าว
ครับพี่น้อง ช่วงนี้ไปตลาดกันยากเลยบ่มีหยังเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพอดีอัน ร้านขาย ปลากระแยงมันโทรมาครับเพิ่นได้สายบัวครับ ปลากระแยง
ที่ไปซื้ออันกะทิกล่องน้อยๆมากล่องน้อยๆก่อนนี้อะไรแม่ครึ่งนึงอะนะพออีกครึ่งข้าวเหนียวมู
อืม ที่
แม่
ไอ้
แม่มาไวเธอเลยจ้ะ
ที่เป็นขวดขวดอ่ะ
เป็นกล่องน้อยๆนี่แม่
แต่ซื้อมาทำไมเขาแบ่งคนละครึ่ง
มันจะเสีย
แม่เพิ่นก็สิหมกหน่อไม้เจ้าของเฮ็ดข้าวเหนียวมูน ผู้ละครึ่งแม่นติ ใช่อยู่บ่
ใช่หรอ
กะทิ
ใช่เหรอ
ก็ผู้ละครึ่งพอดีตัวกล่องอะ
มันไม่จะกล่อง
สองกล่อง
แม่ใส่
กล่องข้าวเหนียวมูนใส่นั่นเดี๋ยวห้องไปเอ็ดหลายเนาะ
ก็ใส่น้อยเดียวกับเอาน้ำแม่ก็ได้
ใส่ข้าวมูน
แม่ก็ใส่บ่หลายกัน กะทิใส่หมูละ ใส่เครื่องกรองยัง
มาเข้าไว้มือเขา
มันก็ซื้อหน่อไม้อยู่
เอาอีมาเขา เขาเป็นเม็ดดีกันเขาอย่างมุนไม่ต้องไปซื้อเขา
นึ่งร้อนๆเทลงเอากะทิเทใส่แล้วก็ปิดไว้แช่ไว้เลย
ก้อนพร้อม ม่วงมันสุกเบิดหรอบ่แม่น
แกงสายบัว
หัวมัน แบบ
พี่น้อง
หัวมันเลย
ใส่ปลาทู มันขึ้นคืนพอเดียวเลยแกงหน่อไม้ส้มกับอันนี้ครับ
ลองดู ยังเห็นไหมใช่ไหม
อืม ในห้องแอร์ไปบอกว่าลูกมีน่องสม สมกินมันแห้ง
ไปสูดเข้าปากมันก็แบบนี้มันจะติดอ้าย
มันเหม็นผู้ใดมันผิดดังเลยพี่เนี่ย มันค้าวผู้ใด มันผิดดังเลย มันบ่หอมเลย มันค้นหากดีเลย มันเหม็นกูมันหากเนาะ
เขาได้รับข้อความกันหลายคนเลย
ฮะ
ข้อความอีกบ่ได้เงิน
ของแม่คือบ่มี
อีกได้เงินอยู่มั้ง
ขนาดเสาร์อาทิตย์ยังบ่ มาเลยของแม่ ห้องหลงมีบ่ ของพี่นางมีบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา
คุณบ่นให้ประยุทธ์มากคุณเลยไม่ได้เพราะว่า เขาลงไม่ได้จมอย่างนั้นได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้ เปลี่ยนแปลงเลยบัดนี้
วันมันเป็นสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ด่าผมมาเลยทั้งหมด มันเป็นแม่มันเลยวะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งสองคน นี่จริงๆเลย ลูกว่าเอาด่าไปแล้วเลยเข้าห้องน้ำ ดูเลยป๋า หมูป๋าเป็นยังไงหนู
เนาะพี่น้องเนาะ เงินโชคเงินดวงคือกันนะครับที่รัฐบาลเพิ่นให้เนาะ คนกลางของหนุ่มบุรีรัมย์เพิ่นก็ได้เทิงผัวเทิงเมีย ก็ดีใจนำเพิ่นครับหนุ่มบุรีรัมย์บ่ได้จักคนครับพี่น้องก็บ่ได้เป็นหยังเลย ถ้าได้มันสิ ได้เองหรอกพี่น้องบินมาคือนกเจ้านี่
เขาจะมาถามหาตัง
หึ ช่างเลย
หยุดหมดแล้ว
รถ
ปลาแยงแม่
ถ้ามองมีอัน
พี่น้องสมมาได้กินปลาแยง
ตัดมาหน่อยโพสต์ตาเลย
มากกว่าเหนียวกินกับแกงปลาแยง มาแล้วตำพริกเลยตอนเที่ยงกินแกงปลาแยงกับ แล้วก็เบียร์เสียไว้ แรงกับหมกลงมัน ตอนเที่ยงกันหนึ่งกันยัง ต้องหุงข้าวเจ้า
เป็นแกงที่หนุ่มบุรีรัมย์มาครับแกงสายบัว กับแกงหน่อไม้ส้มนะครับ
โอ้ว่าร้านเป็ดยังเขามาหาเนาะ
ไม่ได้ติดป้ายบอกเขา
มันจะได้คือนั้นว่าบ้านตั้งอยู่ว่าจะย่างมาแล้ว แล้วจะมาเอารถไปบ่จ้ะ
ใคร โอ้ เด็กตักมาเข้า
ซื้อเครื่องซักผ้าแล้วจักบาทบ่ลูก
ฮะ
คือเครื่องซักผ้า
ถูกใหม่เนาะอันนี้
จักพัน
ขี่คันเก่า
ต้องข่อย 4,000เฮ็ดหยัง
ข่อยซื้อไปบ้านอยู่เครื่องหนึ่ง
ไปซื้ออีกบ่
ห้องเดือนออกเลยซื้อเครื่องซักผ้า ปล่อยให้เมียจม
เดือนหน้าหนึ่งเดือนได้เงินจะซื้อเลยวะ4,900
เนาะ4,900นึง
ช่วงนี้แฮงตำรวจหลายพี่ชาติ
ดูใส่
รถทุกหม่องน่ะของผู้ใดสิขายซ้ำราคาเก่าเนาะ
บินอันเป็นเสียงกันยังเหลือ5-6
เศรษฐกิจจั่งซี้เนาะ
หมื่นนึง
อืม
เครื่องนี้ยัง เครื่องออกกำลังกาย
มันปลาคือหมดบ่
แพงละท้อง
ตักให้อีกแหน่ผู้ใดอิ่มน่ะปลา
บางทีปั่นเกือบเรา บางทีปั่นค่ะ
ของข่อยมันเหมาะพอดี มันมีก๊อกน้ำเก่าเขาอยู่นั่นไหม อยู่ข้างห้องน้ำของตั้งเครื่องซักผ้ามีก๊อกน้ำเลย มันเลยบ่เหี่ยเปียดพลาดนะ ก๊อกน้ำเปิดใส่ถังเลยเนาะ
ว่ามันก็ปล่อยทิ้งอยู่บ่
หู เขาก็เจาะไว้ให้แล้วเนาะ แสดงว่าเขาเคยมีเครื่องซักผ้าอยู่นี่ มันพอดีเลยนะ
น้ำป่ามันก็เบิดแล้วเนาะ
ไข่ต้มพี่น้อง ครับ
เอาเสียบเลย
มันแช่ไป2 มื้อเนี่ย
กินผู้เดียวเบิดถ้วยเลยวะ
เนาะ
แกงอันนี้
เชื่อปะ
เพื่อนไม่บ่ได้กินไม่ได้กูเลยกูก็ตื่นมากิน ตอน8 โมง นี่คือข้าวกับอัดคลิปบ่เดียวเลย
เอาเลย ยังยิ้มเมื่อไหร่จะว่าอย่าง
นมบุรีแล้ว
เจ้าด่ากันเมียมันหันก็ออกคลิปก่อน
เจ้าซื้อเคียงซักผ้าก็ได้ยิน
ตื่นมายังมาตักเองเนี่ย
ตู้น้อยๆของเจ้าที่เคยซื้อมา3,000 กว่าบาทเมื่อ3,900
ยังไงได้หรอของเพิ่น
อืม พอ อันน้อยเลย
มันไปไหน
เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วเพิ่นขาย
อย่าง
ต้องซักผ้า
ก็เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วเพิ่นขาย
ขายเบิดแล้ว
เมื่อกี้บ่อยู่บ่
อายุเจ้ามีฐานเนาะ พี่บอกว่าเพิ่นก็ต้องไปอยู่ที่ว่าลูกเพิ่นเนี่ย ผู้ใดซัก
มันไปเฮ็ดงานเด้
ในห้องเพิ่นต้องต่อยาวมันบ่ มีก๊อกน้ำเนาะ
ต่อลำบาก
ของเขามีก๊อกน้ำเขาเจาะท่อไว้ให้เนาะ
ว่างไว้หลังบ้านก็เกะกะ
โอ้ยเกาไว้ข้างในข้างนอกแล้ว
ข้างนอกก็เกะกะหมองล้างจานนี่
เฮ็ดซุ่มให้มันหมองมุมนั่นแหม เอาเต้นมาแหมเต้นแบบเนี้ย มันมุ้งให้อยู่แล้วก็เอาอิฐบล็อกอะ เทิงไปจักสี่หาก้อน
เฮ็ดหลังคาบ่
เออเฮ็ดหลังคาให้แต่เพียงแต่ผาอย่างเดียว สายไฟเขาก็ต่อไปเวลาเขาสิเสียบเขาก็ต่อไป แขวนไว้ทั้งคือแป๊บเดียว
มันนั้นได้สายไฟมาม้วนใหญ่เลยคือว่าแต่สายไฟมอเตอร์ไซค์คือยาวใช่ปะ
อยู่บ้านข่อยต้องไปเฮ็ดก๊อกน้ำล้างดากแล้วก็ไปเฮ็ดอัน ต่อสายเคียงสะพาออกไปอีกมันไหลลงไปดีๆ
คือจังมันสิหักเนาะเวลาเข้าห้องน้ำ ไอ้โถอยู่บ้านแหม
เฮ็ดใหม่หมดแล้ว
เฮ็ดไหมบ่เหรอ
ไม่ละติ
ดีแล้ว
พอและบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
พอแล้ว
น้ำบ่เว้ย
ฮะ
ต่อก๊อกล้างดากเองเดียวซื้อไปอันเดียว
ครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปกินข้าวยามเช้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็ไว้เท่านี้ครับสิไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
คือกันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย